โอเคนะครับ ทีนี้เราถอดออกมาแล้วเนาะ นะครับ เชื้อสูบนะครับ แล้วก็ ฝาสูบนะครับ หรือฝาวาล์วนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวนี้ลูกสูบเดิมเนาะนะครับ ดูเขม่าเต็มเลยนะครับ ตัวนี้เชื้อสูบเดิมนะครับ รวมแน่นอนนะครับ ดูมีรอยถลอกนะครับ ตัวนี้เกิดจากสาเหตุน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ หรือน้ำมันเครื่องขาดเนาะเพื่อนๆระวังให้ดีนะครับ นะรวมแน่นอนนะครับ ใส่กลับด้านลองดูนะครับ แบบรวมเลยนะฮะ ตัวนี้ของใหม่นะครับที่เราสั่งมานะครับ มีอะไรบ้างนะ มีกาวมาให้นะครับ มีสลักเนาะนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ แล้วก็มีประเก็นนะครับ2ชุดนะครับ ประเก็นเชื้อสูบกับประเก็นฝาสูบนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ตอนนี้เราตั้ง mark ศูนย์ตายบนไว้แล้วนะครับก่อนถอดเนาะเพื่อนๆตั้ง mark ศูนย์ตายบนไว้ด้วยนะครับ มันจะมีขีดเล็กๆนะครับ ตรงรูเล็กๆตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ประแจบล็อกเบอร์17นะครับ หรือตัว Y ก็ได้ตัว T ก็ได้นะครับเบอร์17ในการหมุนนะครับเพื่อให้ นะเกิดศูนย์ตายบนนะครับ ก็คือให้ก้านสูบ ขยับออกมาจนสุดนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะประกอบ ชุดแหวนนะครับ กับลูกสูบแล้วก็จะใส่ ในก้านสูบนะครับ แล้วก็จะประกอบเชื้อสูบเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะนะครับโอเคครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เราใส่แหวนไปแล้วนะครับกับลูกสูบเนาะมีแหวนนะครับ3ชุดเนาะ นะครับ ก็หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองขยับแหวนดูนะครับ มันจะต้องหมุนได้เนาะถ้าใส่ไปแล้วหมุนไม่ได้ก็แสดงว่ามันแน่นไปนะครับ หรืออาจจะใส่ไม่ถูกร่องนะครับ ก็ให้หมุนขยับดูนะครับ ตัวนี้มันจะมีลูกศรชี้นะครับ ด้านที่มีลูกศรชี้เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ หรือด้าน ID เนาะ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับให้แหวนเนาะนะครับ มันเยื้องกันนะครับเหมือนคล้ายๆตัว Y เนาะนะครับ นะครับ ทั้ง2ตัวนะแหวนด้านหน้านะครับ2ตัว ครับแหวนอัดเนาะนะครับ ให้มันเยื้องกันนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันน้ำนะครับ น้ำมันมันกระเด็น นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแหวนรีดน้ำมันนะครับ แหวนรีดน้ำมันนี่ก็เหมือนกันให้มันเยื้องกันนะครับ ไม่เช่นนั้น เพื่อนๆประกอบไปเดี๋ยวก็ว่าอ้าวทำไมมีควันนะครับ โอเคครับเรียบร้อยตัวนี้นะเดี๋ยวเราก็จะใส่กับ ก้านสูบไปนะครับนะเดี๋ยวใส่ก้านสูบครับทีนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้เราใส่ไปแล้วเนาะนะครับ นะครับ มันจะต้องให้ตัวได้เนาะนะครับนี่ ถ้าให้ตัวได้แบบนี้ผ่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ไปแล้วหมุนไม่ได้หรือให้ตัวไม่ได้เนี่ย ต้องดูนะครับนะบางทีต้องชโลมน้ำมันนะครับ ตัวนี้ใส่ ชโลมน้ำมันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะใส่เชื้อสูบตัวนี้เข้าไปนะครับ เชื้อสูบนี้ก็เราต้องใส่น้ำมันด้วยนะครับชโลมน้ำมันเครื่องที่เราซื้อมาใหม่นะครับชโลม นะครับแล้วค่อยประกอบเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราใส่ไปแล้วเนาะนะครับลูกสูบนะครับ กับเชื้อสูบเนาะนะครับ เราใช้ นะตัว Y นะครับเบอร์ 17เนาะ นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ ตัวนี้เราหมุนมาที่ศูนย์ตายบนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัว ฝาสูบนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตเบอร์ 12 นะครับ มีน็อตเบอร์ 12 4 ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดนะครับ ตัวเชื้อสูบนะ2ตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 8 ยาว ครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบนะครับนะ แล้วก็หลังจากประกอบเสร็จนะครับ เราจะทิ้งไว้นะ1คืนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเติมน้ำมันเครื่อง นะครับ ถ้าเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเลยนะครับ มันจะทำให้ตัวโปรเกนตัวนี้นะครับ น้ำมันมันจะเยิ้มเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องนะครับ รอให้โปรเกนมันเซตตัวก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องติดกาวโปรเกนนะครับนะเราเปลี่ยนโปรเกนใหม่แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมใส่ ฝาสูบไปแล้วนะครับ หรือฝาวาล์วเนาะนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ เบอร์ 12เนาะนะครับ ตัวนี้เราค่อยๆนวดไปนะครับ เรื่อยๆ จนมันตึงนะครับ อย่าแน่นมากนะครับ เดี๋ยวน็อตขาดเนาะ นะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เอาแค่ตึงมือนะครับ ถ้าตึงมือก็พอนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วมันจะมีน็อต2ตัวตรงนี้นะครับ เบอร์ 8นะครับ เบอร์ 8แล้วก็ค่อยๆขันเข้าไปนะครับ ต้องขันตัว ฝาสูบให้แน่นก่อนนะครับ แต่ตัวนี้เราก็ขันประคองไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขันให้แน่นมากตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ไม่งั้น เวลาเราขันน็อตฝาสูบแล้วมันจะไม่เข้านะครับ อาจจะทำให้น็อตตัวนี้ขาดได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาแค่ตึงมือนะครับ เพราะว่าหัวน็อตมันเขี้ยวมันสั้นเนาะนะครับ ถ้าขันแน่นมากแล้ว น็อตมันจะหลุดนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ถัดไปนะครับ เราก็จะตั้ง mark นะครับตั้ง mark เนาะนะครับ มันจะมีขีดตรงนี้นะครับ ของยามาฮ่าจะมีขีดตรงนี้เนาะ ครับ ให้ตัว จานโซ่ราวลิ้นนะครับ นี่มันจะมีขีดอยู่นะ เล็กๆตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เนาะโอเคนะครับ แล้วก็จะมีตัว mark ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ให้มันอยู่ตรงขีดนี้พอดีนะครับ นะตรงขีดนี้คือศูนย์ใต้บนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ mark ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่ mark เนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนดูนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เนาะเห็นไหมครับ ผม ตั้ง mark เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ขีดนะตรงกับด้านหน้าครับ แล้วก็ขีดตรง mark ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขยับให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่ตรงนี้พอดีเลย mark ก็จะตรงเป๊ะเลยนะ โอเคนะครับเยื้องนิดนึงนะพอดีจังหวะสตาร์ทนะครับรถก็จะสตาร์ทง่ายขึ้น โอเคเรียบร้อยนะครับ ตั้ง mark นะ แล้วก็ตัวนี้ใส่น็อตล็อกนะครับเบอร์17นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เกือบ10 นาที น็อตเบอร์17นะครับ หลังจากเราใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยใส่ตัวดันโซ่นะครับนะโซ่ก็จะตึงพอดี โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ตัวดันโซ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ค่อยๆขันเข้าไปนะครับ มีข้อดีกับข้อเสียนะครับหกเหลี่ยมเนี่ย ข้อดีคือมุมแคบๆนะครับ มันเข้าได้นะข้อเสียคือถ้าประแจเราไม่ดีนะครับ มันจะทำให้หัวน็อตตรงนี้รูดนะครับ ตัวนี้ก็ขันแค่พอตึงมือนะครับ อย่าขันจนน็อตล็อกนะครับ เพราะว่ามันจะถอดไม่ออกนะครับรอบหน้า โอเคนะครับตึงมือเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ จะขันน็อตล็อกตัวท่อ ID นะครับ ไปหาคาบูเนาะ เบอร์8ตัวนี้ก็น็อตหกเหลี่ยมเหมือนกันครับ โอเคนะครับหลังจากเราใส่ตัวดันโซ่เสร็จเนาะเราก็ใส่ตัวท่อ ID นะครับ ID ก็เป็นหกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ค่อยๆขันไปนะครับ ตัวนี้ก็พอตึงมือเหมือนกันนะครับมุมอาจจะแคบนิดนึงเนาะ ครับ ตัวนี้เรารื้อเท่าที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าไปบางร้านเนี่ยคือเขารื้อออกจนหมดเลยครับ ถ้ารื้อออกจนหมดก็ เพิ่มมูลค่าได้ครับ แต่ว่าข้อเสียคือประกอบใช้เวลานาน ครับโอเคนะครับเรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวผมจะลองกดขาสตาร์ทดูนะครับ โอเคนะครับ หมุนนะใช้ได้นะครับ ตัวนี้โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ฝาครอบนะครับ ตัวจานโซลาลิ้นก็เป็นอันเสร็จนะครับก็รอให้มันเซ็ตตัวพรุ่งนี้ก็เติมน้ำมันเครื่องสตาร์ทติดเลยครับผม โอเคนะครับทีนี้เราก็ขัน ปิดฝาครอบนะครับตัวนี้จะเป็นไขควงแฉกนะครับ เอาแค่ตึงมือนะครับ ถ้าขันแน่นมากนะครับเดี๋ยวรอบหน้าถอดนี้หัวน็อตจะหวานนะครับน็อตจะรูดได้นะครับ แค่ตึงมือก็พอนะครับเพราะว่ามันมีโอริงอยู่แล้วนะครับน้ำมันไม่รั่ว โอเคนะครับเรียบร้อยเนาะนะครับเปลี่ยนเชื้อสูบพร้อมลูกสูบนะครับ spark nano นะครับนะเรียบร้อยขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับในการติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับวันนี้ทำกลางคืนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่กับช่าง bigturbo ครับผมสวัสดีครับ